สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเชฟแดงนะคะมื้อนี้เชฟแดงสิพามาตำขนุนเด้อพี่น้องเด้อ อันก็สิเฮ็ดอาหารเหนือแต่กี้ไปอยู่เชียงใหม่พี่น้อง กะมีหอมซอย พริกแห้งพริกดิบกะปิ แล้วก็ อันนี้ถั่วเน่าเด้อพี่น้องเด้อถั่วเน่า อ่าผู้ลางคนบ่มีก็บ่ต้องใส่เนาะเพราะว่าสมัยแต่กี้อั่นเชียงใหม่เพิ่นเพิ่นบ่มีกะปิเพิ่นก็ใส่ถั่วเน่าล่ะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นมีแล้วก็เลยและยายแดงมีอยู่บ้านยายแดงก็เลยใส่ทั้งสองอย่างน่ะนะพี่น้องเครื่องก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องตำขนุนก็มีแคบหมู มีกระเทียมเจียวแล้วก็ต้นหอมผักชีซอยเนาะค่ะเนาะข่าข่าหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะหันมาทางนี้บัดนี้ทางนั้นกำลังต้มขนุนแล้วก็ต้มปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะต้มปลาแดกก็เอาบักเขือเทศใส่ไปนำสี่หน่วยห้าหน่วยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ต้มขนุนจนเปื่อยเฮาอยู่เมืองนอกบ่มีก็ใส่ก็อ่าขนุนกระป๋องเด้อพี่น้องเด้อยายแดงเจาะกับหัวเฮาก็ใส่กับไอ้นั่นล่ะกับต้มขนุนให้มันเปื่อยก่อนอันนั้นเฮาต้มน้ำปลาแดกก็ได้ละใส่ได้ก็ปิดแก๊สเลยเนาะพี่น้องเนาะขนุนก็สิเปื่อยละเฮาก็ปิดแก๊สเลยพี่น้องปุ๊บเรียบร้อยแล้วบัดทีนี้เฮาก็ไปตำเครื่องเนาะพี่น้องเนาะพริกใส่พริกเด้อพี่น้องเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายก็แล้วแต่ส่ำนี้ก็พอยายแดงบ่กินเผ็ดแล้วก็ใส่ข่าเด้อพี่น้องใส่ข่าไปหน่อยหนึ่งตำเลยบัดทีนี้พี่น้องตำเนาะพี่น้องเนาะกะปิกะปิก็ใส่หน่อยหนึ่งยายแดงย้านมันเค็มใส่หน่อยเดียวเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดหลายนะพี่น้องเนาะใส่หน่อยเดียวแล้วก็ถั่วเน่า อย่ามันกระเด็นพี่น้องเอานี่มาห้องก่อน ว่า อัน พริกเฮา เฮาใส่อันอันอันช่องแข็งไว้เอาออกมามันก็เป็นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเดี๋ยวยายแดงขอเวลาตำ รับรองยายแดงตำเนี่ยกินแล้วเลียมือพุ่นละพี่น้องเดี๋ยวตำขอตำให้มันเข้ากันก่อนนี่ ผู้ใดอยากได้วิชาเด้อพี่น้องเด้อยายแดงก็สิลงคลิปทำกับข้าวเรื่อยๆเด้อพี่น้อง จากประสบการณ์ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีก็ว่าได้ เนาะพี่น้องเนาะขายมาตั้งแต่ตลาดนัดอยู่อันบ้านเฮาพุ่นพี่น้อง เดี๋ยวขอเวลาตำให้มันร่วมเข้ากันก็เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเดี๋ยวไปขัวก็หอมแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายก็ แล้วแต่เด้อพี่น้องบ่ว่ากัน ยายแดงบ่ขัวพริกบ่ขัวนี่เพราะว่ายายแดงสิเอาไปขัวอีกอยู่นะพี่น้องเลยบ่ขัวพริกเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดอยากให้มันหอมก็เอาไปขัวคือเฮ็ดป่นก็ได้พี่น้อง ขัวพริก ถ้ายายแดงบ่กินเผ็ด แคบหมูตำใส่น้ำมันจังนัว ย่าน่ะเขาจังค่อยโห้ยหนา ผู้ใดอยากได้สูตรกับข้าวบ้านๆหรือว่า อ่าแปลกๆนะพี่น้องเนาะ กดฝากยายแดงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ยอดคนเบิ่งยอดคนดูน่ะมันก็คือกำลังใจผู้ที่เฮาเฮ็ดจังซี่นะพี่น้องก็เฮ็ดไว้ถ้าให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่ง ให้แย่งไปเพราะเนี่ยว่าอู้คือมีคนเบิ่งแล้วแท้จังซี่นะ พี่น้องเนาะ โอเคค่ะโอเคเดี๋ยวมารอขั้นต่อไป ตำเข้ากันดีแล้วเฮาก็เอาอันมะเขือเด้อพี่น้องมะเขือเขือเฮานี่ล่ะ อันนี้ตำตำบักหมี่ตำขนุน ของคนเหนือเด้อจ้ะเด้อนี่ มันเป็นของอีสานบ้านเฮาเด้ ของอีสานบ้านเฮามันก็ไปอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คือปลาแดก ปลาร้าใส่ปลาร้าลงไปเนาะพี่น้องเนาะ มันจังแซ่บจังนัว ปลาร้าก็เฮ็ดเองเด้ อยู่นี่ซื้อเขามันแพงพี่น้องโลหนึ่งก็สิบเจ็ดสิบแปด ขออนุญาต ปลาร้าลง กองกลางมันออกก่อน ต้มน้ำปลาแดกนี่พี่น้อง โอ้ปลาแดกปลานิ่นปลาร้าปลานิ่นจ้ะ โอ้หอมแล้วพี่น้องว่าได้ใส่หยังเด้นี่ ยั่วมันเข้ากัน ใส่ผงนัวจักหน่อย มักหลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ยายแดงสิใส่ซ้อนครึ่งเอ้ยใส่ครึ่งหนึ่งอ่ะเพื่ออีกจักหน่อยพูดแล้ว อุ้ยคักแท้ๆพี่น้อง ยั่วพอให้อันนี้มันแตก เดี๋ยวเราก็จะไปคั่วอีกทีนึงพี่น้อง ขออนุญาตตักใส่ เดี๋ยวเราก็จะไปคนอีกทีนึงอยู่ ผู้ใดอยากได้วิชาเด้อพี่น้องเด้อต่อไปนี้ยายแดงก็สิเฮ็ดคลิปพยายามเฮ็ดคลิปเอ่อกับข้าวลงเด้อพี่น้องเด้อ หม้อเฮาเจียวกระเทียมนั่นละ ยายแดงบ่กินเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะเฒ่ามาแล้ว รักษาสุขภาพ หอมพี่น้อง ผู้ใดอยากได้สูตรเด็ดกับข้าวเด็ด ติดตามเชฟแดงไว้นะจ๊ะ ยายแดงสิเปลี่ยนช่องอยู่เป็นเชฟแดงเด้อพี่น้องเด้อ ไทยฟู้ดเชฟแดง ยู เค Channel อ่า เดี๋ยว นี่สิไปขัวเด้บัดที่นี่พี่น้อง ปูน้ำปลาบ่ทันได้ใส่ดอกเพราะว่าเฮา มันเข้มย่านมันเข้มลองใส่ปลาแดกไปแล้ว ลอยเที่ยนึงนะพี่น้องนะ กล้าตำแคบหมูก่อนโอ้ลืม เอามาขัว ที่ยายแดงบ่ขัวพริกขัวนั่นก็เพราะว่า ยายแดงตำสดๆเลยก็เพราะว่ายายแดงสิเอามาขัว นะพี่น้อง ขัวก็หม้อกระเทียม หม้อที่เขาเจียวกระเทียมนั่นแหละ โอเคเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งตอนยายแดงปรุง นี่นะพี่น้องเฮาขัวเรียบร้อยแล้วใส่หอมที่เฮาหั่นแล้วนะพี่น้องเนาะ แคบหมูที่เฮาตำไว้ ไปคนจักหน่อยเอาไว้จะโรยหน้าจักหน่อย กระเทียม กระเทียมที่เฮาเจียวไว้นะพี่น้อง ใส่ไป หอมที่เฮาใส่ ยกไปทะโรยหน้าจักหน่อย นะพี่น้องเนาะ หน้าตาอันนี้คือตำหมกหนุน ตำขนุน หลังจากปีใหม่แล้วประเพณีของเฮา กินตำบักหนุนหรือว่าแกงบักหนุน มันสิเฮ็ดให้เฮา เนื้อหนุนกุนเกลือครอบครัว หรือว่าเฮ็ดอิหยังกะ ค้าขายขึ้นเจริญขึ้นจังซี่นะพี่น้อง มันดีบ่ยังง่ายๆไปเอาพี่น้องสิบ่เห็นเนาะ นะพี่น้องอันนี้คือตำขนุนเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดก็เอาไปเฮ็ดไปหาไว้กินได้พี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายใส่แต่ปลาแดก ชูรส เครื่องปรุงก็คือจังเห็นนั่นล่ะ ผู้ใดอยากได้วิชาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ กดติดตาม เชฟแดงได้นะจ๊ะ ต่อไปนี้ก็สิพยายามเฮ็ดข้าวต้มขนมลงหรือว่ากับข้าวลงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่คือขนุน กากหมูของเฮานะพี่น้อง กระเทียมโรย แต่แซ่บบ่พี่น้อง มากหน่อยก็ใส่หน่อยมากหลายก็ใส่หลายไปคือว่าเด้อพี่น้องเด้อ ซัดเสร็จจ้าตำขนุนพี่น้อง ตำขนุนยายแดง เอาผักเขาอยู่ใส่นะผักเขาใส่จักหน่อยดู หอมอะไรก็ชื่นใจหอมทุ่งน้ำ ตัดเซ็ตเอานี่จ้ะพี่น้อง ผักซับเสร็จอุ้ยกันมีบอกพริกดิบเจาะเนาะพี่น้องนี่แหละคือตำขนุนนะคะ นี่แหละจ้าหน้าตาคนเห็ดคนทำเป็นตาสร้างบอมาพี่น้องมากินตำบักหนุนขนุนน้ำกันเฮาสิได้มีโชคมีลาภ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้ะพี่น้องบัดที่นี่เห็นมาบัดนี้ ตำขนุนกินแล้วสิได้มีโชคมีลาภลาบเป็ดเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะ มาบัดนี้พี่น้อง มาเดี๋ยวนี้ตัวนี้